เออ เอาเข้าไป เดินไปเดินมาเห็นคนมาจอดรถตรงนั้นก็คาบชามวนเวียนว้าวุ่นวุ่นวายหนหวยค่ะ ฮะ ฮะ อะไรลูกเขาจอดบ้านเราที่ไหนอะ ฮะ อันนี้เป็น พี อาร์ ต้อนรับลูกค้าแบบเก่งมากนะทุกคนดูดิ เนี่ย เนี่ย อะไรเนี่ย อะไร โอ้โห ดู ดู เขาไม่ได้มาบ้านเรา มาบ้านเรา เป็นไรมากเปล่า <laughs> ถึงกับปากหมดแรง โอ้ย เขาไม่ได้มาบ้านเรา รู้ไหม รู้ไหม รู้เปล่า ทุกรถทุกคันที่ผ่านตรงนี้เขาไม่ได้มาบ้านเรา ยัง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 อะไรอาวรอีก เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหมเนี่ย ฮะ นั่งลง อย่าว้าวุ่นนัก เข้าใจปะ อย่าว้าวุ่นนัก นะ เข้าใจนะ ฮะ ก่อนนะ ไปหาป๊าก่อน ป๊าเขาเรียกอะไร อ่า หายัง หาแล้วหวัดดีเขายัง หา เออ อ่า มา อ่ะ จัดเลย อืม มา แล้วก็จะขึ้นบ้านแล้วค่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ต้องเอาขาหนีบไว้ อ่ะ ป๊าเรียกอีกแล้ว ไปหาป๊าก่อน ไป ป๊าเรียกอีกแล้ว โอเค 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 แม่กินนะ เอาไงเนี่ย ไม่กินใช่ไหม ไม่มากินใช่ไหม แม่กินนะ <laughs> นั่งลง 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 <laughs> นั่งลง ไม่เอาเดี๋ยวอ้วกแตกอีก ลูกวิ่ง อ่ะ อ่ะ โอเค หมดแล้ว หมดชามแล้วเห็นไหม แม่เอาไปล้างก่อน แล้วก็เตรียมขึ้นบ้าน โอเค ต้องมากดดัน ยังไม่ถึงเวลา เพิ่งสี่โมงครึ่ง จะลงไปทำไมข้างล่างร้อนจะตาย เออ เห็นไหม ยังง่วงอยู่เลย ไปเลย ห้าโมง ต้องลงห้าโมงลูก พออากาศข้างล่างมันร้อนรู้ไหม เออ หนูก็นอนรอแม่ค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากนะ นอนรอแม่ก่อนอีกแป๊บหนึ่ง ไปเลย ไป อย่า นั่นไง บอกว่าอย่ามาดึบแม่ ไป ไป พาเพลิน ไป ไป อ่ะ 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 ไม่กินข้าวใช่ไหม ไม่กินงั้นไม่ต้องลงนะ กินไหม แม่ ทำไมไม่เอาตัวเล็กลงไป เอาตัวเล็กลงไป เอาตัวเล็กลงไป เออ ฮ่า ต้องให้ขึ้นเสียง เออ ลงไปเลย ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ก่อน อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน อีกหน่อยนึงก่อน อีกทีอีกที อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน มีคนถามว่าทำไมพาเพลินนั่งอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้หัดมานะคะ ตอนเด็กๆ <laughs> แค่ให้แค่ยกมือแต่เฉย แต่ว่านั่งเองไม่ได้ ไม่ได้สอนค่ะ อ่า พาเพลินมันน่ะสอนแม่โอ๋กับปาเองโดยการหวัดดีสองขาแบบนี้เองอะค่ะ แล้วแม่โอ๋ก็รับมุกมันต่อ แต่ว่าลุกขึ้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้สอน ไม่ได้ ไม่ได้สานต่อในการที่แบบให้เขาค้างเองโดยที่ไม่มีมือรองรับเนาะ อ่ะ ไป เคยลองละ สองสามครั้งตอนมันเด็กๆ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ยอมทำก็เลยไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเตรียมลง ไปลงมา ไม่ต้องไปมองถุงขนม เอาตุ๊กตา เออ อ่ะ ไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไป เชิญ เอาทิ้งไปทั่ว ชามอ่ะ ไปนู่นเลย เอา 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 ไม่ต้องไปกวนป้าแน่ น่ะ น่ะ เออ มา ไป อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนั่งลง นั่งลง เออ ดีๆ มาขอดีๆ เออเอาเอาละ
มาดูหน่อย
เอาละ เอาละ มีติดอยู่เม็ดหนึ่ง ยังไม่ออก ไม่ได้ วันนี้ทั้งวันอะ
ไหนเข้ามาดูหน่อยเข้ามาดูหน่อย
เอามาให้ป๊าดูก่อนไป
ข้ามมาเอามา
อโยน ออกยัง อโยนคาบโยนสิ
ข้ามมาเข้ามาดูก่อนเข้ามาดู
ให้ป๊าออกให้
เดี๋ยว ข้ามมา นะ
อ่ะมัน
เอามันติดแล้วไง
เออ มันติดขอบแล้วไม่เด้งแล้ว
มาดูหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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  อ่า เห็นไหม เรียบร้อยหนึ่งเม็ด อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ดูแล้วสาวใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวก่อนดิ อีกนิดที่ อึ๊บ โอ้ย ขาตีป่ะ ขากระแทกป่ะ โอ้ย ดูทีคะ อ่ะเนี่ย อ่ะ ย้อนสอนเป็น อ่ะ ย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะคะ โอ้ เห็นไหม Good morning Good morning Good morning น้องพาเพลินค่ะ Good morning อะไร ไม่มีข้อแม้บ้างได้ปะ ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนบ้างได้ปะ ได้ไหมนั่งดีๆ อย่าเพิ่งไม่ต้องจำละไม่ต้องจำละเออ แม่ก็ปากบอกไม่ให้ ไม่มีได้ไหมไม่มีได้ไหมแต่มือก็ส่ง อ่ะ เออ